สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ FamilyGamer อยู่กับผมภูมิและ
แชมป์ Family Gamer ครับ ในคลิปนี้พวกเรามาอยู่ในเกม Grounded เนื้อเรื่องของเกม Grounded ก็คือในปี 1990 ณ สวนหลังบ้านที่ไม่ได้ใหญ่นักสำหรับมนุษย์เช่นพวกเรา แต่เป็นอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของเหล่าแมลง และแล้วด้วยเหตุการณ์บางอย่างทำให้เด็ก 4 คนซึ่งได้แก่แม็ก วิลโล พีท และฮูปได้หดตัวเล็กลง และมีขนาดตัวที่ย่าสูงกว่ามาก เด็กทั้ง 4 คนจะหาทางกลับไปอยู่ในสภาพเดิมและเอาชีวิตรอดในอาณาจักรจิ๋วได้หรือไม่ ไปติดตามชมพวกเรากันเลยครับ
ครับ
โอเคครับ เราเล่นเป็นอะไรดี เป็นอะไรดีครับพี่ภูมิ เป็นแม็ก
แม็ก
วิลโล พีท ชอบอะไร ชอบแม็กเหรอ
ครับ
ชอบแม็ก โอเคครับ โหมดเนี่ยเราจะเล่นเป็นโหมดปานกลางนะครับ ปานกลางก็คือระดับความเครียดเนี่ยปานกลาง จัดการความกระหายความหิวพลังชีวิตและพละกำลังไปพร้อมกับต่อสู้เพื่ออยู่รอด
แล้ว
พร้อมกันหรือยัง
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้ว
ลุย
ลุยกันเลย โอเคครับ มาแล้วครับ เข้าสู่เนื้อเรื่องกันครับ โอเค เราอะไรเนี่ย ให้ตายสิ ฉันอยู่ที่ไหน แม็กเป็นคนพูดนะครับ กล่องยานี่คือวัคซีนที่เรา
ฉีด
ฉีดแล้วตัวเล็กลงแน่เลย
เราใช้กล่องยาผิดเปล่า
นี่คนเป็นหนึ่งในพวกรายการทีวีแกล้งเราเล่นแน่เลย แม็กบอกว่าเหมือนว่า ตัวเล็กลงเนี่ย เป็นรายการแกล้งกัน รายการแกล้งเล่นที่สมจริงมากๆครับ
โอ้โหนี่มันใช่การแกล้งเล่นด้วยเนี่ยครับ
โอ้โห ตอนนี้เกมสอนกระโดดครับ
นะครับกระโดด
โอเค spacebar กระโดด เราเข้าใจ
กดชิปอะไรนะวิ่ง
shift วิ่งครับ
ชิปวิ่ง
โอเค โอ้โห ดูดิครับ
โอ้ย
ต้นหญ้าสูงกว่าเราอีก โอเค ให้พวกเราไปตามลูกศรครับ quest ก็คือติดตามสัญญาณไปยังแหล่งที่มาครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีแคมป์จิ๋วด้วยเหรอ
เฮ้ย คุณค้นพบสถานีในทุ่งหญ้าครับผม
มัน
โอ้โห สถานีนี้เหรอ นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้อาจจะเป็น สัญญาณแปลกๆโต้ตอบกับเครื่องวิเคราะห์ทรัพยากรอ๋อเครื่องวิเคราะห์ทรัพยากร
อ๋อ นี่ไง เครื่องวิเคราะห์ทรัพยากร เราลองวิเคราะห์ดูนะครับ กด E
แต่เราไม่มีอะไรเลย
ดี ต้องมีใครสักคนจัดเตรียมของทดลองทั้งหมดพวกนี้ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็คงยังไม่แน่ใจว่าที่นี่คือที่ไหนและเกิดอะไรขึ้น แม็กเป็นคนพูดครับ
เอ้า ระดับสมองศูนย์
ฉันควรดูรอบๆให้ทั่ว ดูนะฮะ
เราไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยครับ
เราต้อง
มีวิเคราะห์ มีปลดล็อกพลังสมอง แล้วก็ปิด โอเค
มันมีหินใช้วิเคราะห์ได้ไหมหิน
ตอนนี้เราผ่าน quest สัญญาณแปลกๆแล้วครับ อันนี้อะไรอ่ะ
หาหลักฐานเพิ่มเติม
ให้หาหลักฐานเพิ่มเติมเหรอครับ โดยการสำรวจบริเวณรอบๆ
เฮ้ย เดี๋ยวหินนั่นเปล่าหิน
โอเค เราลองเก็บหินนะครับ
แล้วเราก็ไปนั่นนะครับ
ก้อนกรวด
ก้านกรวดอ๋อก้านพืชเก็บไว้เถอะ
ก้านพืชครับ ก้อนกรวด ให้เราทดลองเหรอ โอเคเราจะทดลองนะครับ
ใช่ครับ
เอาก้อนกรวดวิเคราะห์ดูนะฮะว่าเราจะได้อะไร อันนี้เข้าสู่ขั้นตอนวิเคราะห์ครับ
ขอก้อนกรวดขวานก้อนกรวดโอ้
โอเค พลังสมองบวก15ครับผม
เยี่ยมแล้วก้านพืชอ่ะ
งั้นเรามาลองวิเคราะห์ก้านพืชดูนะ
ก้านพืชมันมีหนึ่งอันเปล่า ไม่แน่ใจครับ อ้าว
ก้านพืชเนี่ย
นั่นแหละ
ได้ก้านพืชแหลม ตัวทำเครื่องหมายตามทาง เหล็กเสียบเนื้อย่าง รั้วก้านพืชครับ แล้วก็เส้นใยโอเค
สแกนเส้นใยพืช ที่ตัววิเคราะห์ทรัพยากร
สแกนเส้นใยพืช โอเคฮะ เดี๋ยวเราหาเส้นใยพืชกันนะครับ นี่ป่ะ
นั่นมัน
นี่ไง
ใช่เลย
โอเคครับ เรามาวิเคราะห์เส้นใยพืชกันบ้างครับ
เชือกหยาบผ้าพันแผลเส้นใยพืชขนหนืด
ข้นหนืดฮะ
คนหนืดครับพูดผิดครับพูดผิด
โอเคครับ
คนเราก็พูดผิดได้ครับ ไม่ต้องตกใจ
โอเคครับ ตอนนี้ quest ระดับต่ำสุดเราผ่านแล้วครับ ขอให้เราทำอะไรต่อ
ประดิษฐ์ขวานก้อนกรวดอ๋อไปที่เครื่องทรัพยากร นี่ครับปลดล็อกพลังสมอง แล้วก็ประดิษฐ์
อ๋อ นี่คืออธิบายครับ วิธีประดิษฐ์ก็คือนี่ฮะ กด Z ครับ แล้วก็เปิดการประดิษฐ์
อ๋อ
แล้วก็ไปที่
ขวานก้อนกรวด
ขวาน ดูนะฮะ ขวานก้อนกรวดต้องใช้ก้านพืช3อันครับ แล้วก็เชือกหยาบ1อัน โอเค เชือกหยาบนี้เราผลิตได้นะ รู้สึก เดี๋ยวลองดูก่อน นี่ไง
สูตรใหม่ครับ
อ๋อต้องหาก่อน
หาน้ำครับ การรอดชีวิต หาน้ำ น้ำเราหาได้ที่ไหนนะ ไม่ใช่น้ำเน่านะครับ น้ำเน่า
น้ำเนี่ยเราต้องกินน้ำค้างนะเกมเนี้ย กินน้ำค้างจากต้นไม้ครับ
ใช่ครับเราดูวิธีเปล่าจำได้เฮ้ยน้ำนี่ไม่ได้นะครับมันเป็นน้ำสกปรก กินไม่ได้
โอ้
น้ำซดน้ำที่น่ารังเกียจ
ไม่เอาฮะ
ไม่เอาครับอยากได้น้ำสะอาดมากกว่าครับเฮ็ด
วิเห็ดครับ
กด E ครั้งกิน E ครั้ง
อีค้างเพื่อกินครับ
อาหาร กด E เพื่อหยิบกด E ครั้งเพื่อกิน
เก็บไว้เยอะๆเลย เอาไว้กินคราวหน้า
โอ้เฮ้ยเราอยู่น้ำมากเลยเนี่ยดูเกินครึ่งละ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาน้ำกัน ขึ้นไปบนเบสบอลกัน ลูกบอล
อาจจะเจออะไรบางอย่างก็ได้
มีอะไรไหม
เฮ้ย ดูข้างบนสินั่นบ้านนี่
นี่ไงบ้านคนฮะ บ้านเราหรือเปล่า
น่าจะใช่มั้งนั่นอะไรอ่ะมีผึ้งด้วย
กล้องจุลทรรศน์เหรอ
ใช่มั้ง
ไม่ใช่ฮะ ปึ๊บ เราลองวิ่งไปดูนะครับ อุ้ยอุ้ย โอ้ยแมลงตี อุ้ยเห็บเห็บ
เห็บ
เห็บโจมตีเราฮะ อยู่ไหนแล้ว
วิ่ง
อุ้ยมันอุ้ยเห็บตามมา
ด้วย
หนีหนี
<laughs> เราไปดิดขวานคนไหมดีกว่าไหม
แย่แล้วฮะเราลากมาบ้านด้วยอุ้ยเห็บ
เห็บเข้ามาในนี้น่าจะไม่ปลอดภัยเหมือนเดิม เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
เห็นเปล่า มันเห็นแล้วเปล่า
เห็น ประดิษฐ์ผ้าพันแผลเส้นใย
เดี๋ยวนะฮะเราแอบมันก่อนนะมันอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวมันก็โผล่มา มั้ง ถ้าจะโผล่มา
โอเคมันหายไปแล้วครับ
ประดิษฐ์ผ้าพันแผลเส้นใย แล้วก็หาน้ำ
โอเคครับ
ทำผ้าพันแผลเส้นใย
เดี๋ยวเราผ้าพันแผลเส้นใยเนี่ยเราต้องมาดูก่อนนะว่ามันใช้อะไรบ้าง ผ้าพันแผลก็คืออันนี้ฮะ ใช้น้ำเลี้ยงครับ
น้ำเลี้ยง
2อัน เดี๋ยวเราผลิตขวานก่อนนะ
ถ้าจะหายากนะเนี่ย
นี่เราผลิตเชือกได้ละ ประดิษฐ์เชือกครับ
แล้วก็หาหิน
เรียบร้อย แล้วก็หาก้อนกรวดอีก1อัน
ก้อนกรวด
เยอะแยะก้อนกรวด
<laughs> ก้อนกรวดหาง่ายมากแค่นั้นจบ
นี่ไง ใช่แล้ว
ง่ายมากครับ
เราจะสร้างขวานเลยนะครับ
มันอาจจะตัดอะไรได้นะนั่นน่ะตัดได้ไหมตรงนี้
โอเค นี่ฮะขวานกด1ครับ นี่ไงสับ
สับไปเรื่อยๆ
สับ สับ เรียบร้อยครับได้เป็นแผ่นอะไรมาฮะ
เส้นใยพืช
แผ่นหญ้าครับ
แผ่นจ้ามันมีประโยชน์อะไรหรอสร้างบ้านได้หรอ
ยัง
และเรา
ไม่ทำอะไรนะฮะเอาออกไปก่อน
ฮะ
เดี๋ยวเราไปหาน้ำมันก่อนแล้วกันเนาะภูมิ
ใช่ดูหลอดน้ำ
ใช่เดี๋ยวเราจะตายแล้วเนี่ย เรามองหาที่สูงนะครับว่ามีหยดน้ำค้างอยู่ที่ไหนบ้างนะ
ใช่ครับ
ปุ๊บว้าวนั่นอะไรน่ะ
มองไปรอบๆเลย
เครื่องจักรลึกลับครับผม
ตรวจสอบเครื่องจักรลึกลับ
คืออะไรครับเนี่ย
เรา
โอ้โห
กดตรงนั้นดีกว่าไหม
กดที่ target ครับผลัก
ผักงั้นเหรอ
ได้เวลาแล
เวลาแล้ว
้ว
เฮ้ย
โอ้เหมือนกับ
เลเซอร์
laser tag เลย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยดูเหมือนว่าอีก2เลเซอร์จะถูกกีดขวางครับ2เลเซอร์เลเซอร์นี้เหรอครับ เลเซอร์นี้ใช้ได้ ยังไงก็ตามการพัฒนาความลึกลับขนาดใหญ่ อ๋อตรงนี้คือโดนใบไม้นี้ ขวางอยู่ครับ
อ๋อ
เนี่ยฮะเนี่ยเลเซอร์ไม่ผ่านครับเพราะว่าโดนใบไม้ขวางอยู่อุ้ย
ครับ
เห็นไหมครับทุกคน
เฮ้ยครับเฮ้ยนั่นไงน้ำ
น้ำที่เราตามหาฮะเดี๋ยวเราจะทำยังไงดีนะ
แล้วก็ขึ้นไปเลยสิ
ขึ้นไปที่ใบนี้เหรอครับ
ใบต่างๆ
โอ้ย
อย่ากินน้ำเน่านะครับ
เรากระโดดกันฮะ
น้ำเน่าไม่สามารถกินได้
โอเค อ๋อ
อาหารมาแล้วไหน
อาหารมาแล้วแม็กบอกฮะอยู่ไหนฮะอาหาร นี่ครับเดี๋ยวเราฟันต้นนี้ฮะ
ฟันก็ตกสิ
อุ้ย
น้ำก็กินไม่ได้มั้ง
อุ้ยน้ำหยดไปแล้ว นี่ อ๋อ นี่ฮะ รูปน้ำอยู่ อ๋อ มันบอกเราครับ มันสอน แล้วเราจะขึ้นไปเอายังไงอะ
ดื่มน้ำจดค้าง
ค้นพบ
ดื่มน้ำค้าง
พันสโอรสทอปิคอปครับ อยู่ไหนเอ่ย
เฮ้ยนั่นไงขึ้นมาตรงนี้
เดี๋ยวนะฮะ
เราคงต้องทำอะไร
เราต้องฟันตรงนี้ฮะ น้ำจะหยดลงมา นี่ไง
นี่ได้ละ สด โอ้โหดูน้ำ
โอเคครับ เราหิวน้ำมาก เรากินน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาลองดู quest มีอะไรบ้างครับตอนนี้
ประดิษฐ์ผ้าพันแผลเส้นใยปลดล็อกเลเซอร์กีดขวางหาอะไรก็ได้ทำให้เลเซอร์อ่อนกำลังลง
บ้าอะไรกันเนี่ย มีอะไรซ่อนอยู่ใต้โพรงนั่นเหรอ
ไม่เห็นหรอก
เฮ้ย
นกมันมิตรกับเราครับนก
โว้ว
ไม่ใช่มดพูดผิด
ดูขนาดของมดนั่นสิ บอกตามตรงนะ ฉันดีใจที่มันไม่ใหญ่พอจะบดบี้ฉัน โอ้โห เจ้าแม็กบอกฮะ
อ๋อสงสัย มดเป็น อะไรนะมิตรกับเรามั้ง
โอเค เดี๋ยวเราจะฟันอันนี้นะ เพื่อให้เลเซอร์มันมาถึงตรงนี้นะครับ
ใช่
ฟันต้นนี้
ทำได้เหรอ
ได้ครับ เรามีขวานไง ดูนะฮะ นี่ไง
นี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยให้หา
เฮ้ยแล้วอีกอันนึงเลเซอร์เหมือนพังครับผม
อาหารกินสักหน่อย
หาอะไรกินสักหน่อย เรามีเห็ดนะ นี่ไงเห็ด
นี่
กินอีก
พอ การลอกชีวิตหมดแล้วของเห็ด
พอแล้วเหรอ โอเคครับ ประดิษฐ์ผ้าพันแผลก่อนนะ ต่อไปเรามาประดิษฐ์ผ้าพันแผลกัน ใช้น้ำเลี้ยง2อันฮะ น้ำเลี้ยงนี่
ไม่ใช่
drop จากไหนหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวเราเดินหาน้ำเลี้ยงก่อนนะ นะภูมิเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่เดินกลับมาทางวิจัยแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ยังกับเขากดเลย
เดี๋ยวเราไปลองวิจัยน้ำเลี้ยงดูนะ เพื่อนๆต้องช่วยกันจำสถานที่ด้วยนะ
อ่ะน้ำเลี้ยง
เอาน้ำเลี้ยงวิเคราะห์ไม่ได้ฮะ เห็ดวิเคราะห์ได้ เราลองวิเคราะห์เห็ดดูไหมว่าได้อะไร
มันเป็น
เข้าสู่ขั้นตอนการวิเคราะห์
วิเคราะห์เห็ดข้น
เห็ดข้นหนึ่ง
หนึ่ง
โอเค พลังสมองบวก 15 ครับ เป็นเวลอัพแล้ว
อู้เวลหนึ่ง อะไรอะ
โอเค เฮ้ย
ไอ้น่ะ
นั่นอะไรครับ ไปดูกันไหม
ไหนครับ
เนี่ยฮะ คืออะไรเนี่ย
โห
คุณพบ
คุณโนพบ
มิ้นเกล็ดน้ำแข็ง
มิ้นเกล็ดน้ำแข็ง อะไรอ่ะ นักสำรวจธรรมชาติขอบคุณครับ
มันคืออะไรฮะ
ไม่รู้ครับ
ขนมมากกว่าฮะ ลูกอมมิ้นท์น่ะ ลูกอม
มิ้นเกล็ดน้ำแข็ง
ใช่
ลูกอมหวานหวานรสน้ำแข็ง
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอไปดูเจ้าเลเซอร์อันนี้หน่อยนะ ว่ามันเสียที่ตรงไหน ไปกันครับ
อาจ จะปุ่มเราต้องกดปุ่มสีฟ้าเหรอ
อุ้ย ทุกคนครับ เจอน้ำเลี้ยงแล้วนี่เห็นไหม
เย้น้ำเลี้ยง
นี่ไงน้ำเลี้ยงฮะเก็บ
เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยเพื่อน จมูกแกตันเหรอ ตัวอะไรครับเนี่ย ขอดูหน่อย ตัวอะไรเอ่ย มอดครับ
โอ้มอด
โอ้โห ตัวเท่าไหร่ อุ้ย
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 มด
ตัวใหญ่จังตัวเนี้ย
เดี๋ยวถ้ามีหองนะตัวเปล่า
นี่ก็มอดเลยนะฮะ พวกนี้เป็นสัตว์ที่ไม่ทำเราเลยนะ มาฮะ มาดูกันวิเคราะห์น้ำเลี้ยงครับ
ตอนเลี้ยงสองอัน
น้ำเลี้ยงเราจะวิเคราะห์น้ำเลี้ยงเป็นยังไงบ้าง
โอ้รูปร่างเหมือนหินเลย
ตึ๊ด
โคมไฟต้นไม้ โต๊ะทำงาน เชิงเทียนน้ำเลี้ยง คบไฟ โอ
โอเค
้
มันสามารถสร้างเป็น พวกนี้ได้เลยเหรอ
แต่ถ้ามีน้ำเลี้ยงอีกนะก็คงดีนะ จะไปทำคบเพลิงอะคบไฟ
งั้นถ้าเราเจอน้ำเลี้ยงเยอะๆเราก็เก็บไปเนาะ เก็บไปเยอะๆ
ใช่
งั้นเรามาวิเคราะห์ตัวเพลี้ยกันฮะ กดเลยนะครับ
ครับ
ดูซิว่าไอ้เพลี้ยเนี่ยมันจะได้เป็นอะไรบ้าง อะไรครับเนี่ย
เพี้ยที่ถูกตักอ๋อ คือเพี้ยที่มี
สตาร์ฟไว้อะ
ใช่
แล้วก็
รองเท้าแต่เพี้ย
อ๋อ สร้างเป็นรองเท้าฮะ
อ๋อแต่ต้องมีสองอันมั้งครับสองตัวสองตัว
ใช่ งั้นเดี๋ยวระหว่างเราหาน้ำเลี้ยงเนี่ย เราก็ไปหาเลเซอร์นี้ด้วยนะ
ครับ
ไปเลยนะครับทุกคน ตามกันมาเลย
วีตกน่ากว่า
โอ้ยเดี๋ยวมืดแล้วหรือเปล่า อุ๊ย พึ่งครับ เรา โว้ มันเริ่มมืดแล้ว ฉันควรจะหาที่นอนพักได้แล้ว
สร้างเพิงหมาแงเนาะ
ใช่ครับ สร้างเพิงหมาแหงน โอเค เดี๋ยวเราไปสร้างเพิงนะฮะ
เฮ้ยน้ำ
ไหนครับ
หิวน้ำ
โอเค หิวน้ำ หิวน้ำแถวนี้ไม่มีน้ำเลย
เรากินน้ำไอ้นี่ไหมน้ำนั่นอะ
น้ำเน่าเหรอ กินได้เหรอ
ไม่ใช่น้ำเน่าน้ำนั่นอะไรน้ำไม่ใช่น้ำเลี้ยง
อ๋อ ลองกินไหม นี่ไง
ถ้านางเลี้ยงอะ
โอ้โห อาหารแม็กบอก
ไปที่กระเป๋าเหมือนเดิมสิ ถ้าเป็นน้ำเลี้ยงอะ
นี่ไงน้ำเลี้ยงยังอยู่ครับ
ยังอยู่
นี่ไงฮะ เจอน้ำเลี้ยงหรือเปล่าอันเนี้ย เนี่ยที่ติดอยู่บนต้นไม้เนี่ยฮะ
เฮ้ยใช่
ใช่ปะ
ใช่เลย
ใช่ครับ ใช่น้ำเลี้ยงฮะ นี่ด้วยครับ
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ น้ำเลี้ยง สรุปก็คือน้ำเลี้ยงจะเกาะตามต้นไม้นะ ตามกิ่งไม้ครับ
จ้ะ
นี่ฮะ
อ๋อรู้แล้ววิธีหาน้ำเลี้ยงทุกๆคนครับ เราต้องดูที่กิ่งไม้ครับกิ่งไม้
ถูกต้องครับ โอเค เราสร้างได้แล้วครับ เรามาสร้างผ้าพันแผลเส้นใหญ่กันนะครับ
ครับ
เอาไว้เพิ่มเลือดนั่นเอง ฮีโร่ ฮีโร่
เรานอนกันไหม
เรียบร้อย
สร้างเพิงหมาแงนไหม
สร้างเพิงมาอย่างนั้นนะครับ สร้างเพิงมาแงนแล้วก็กด Z มาที่หน้า นี้เลย นี่ไง
ไอ้นั่นไงอ้าวเหลือใบโคลเวอร์
ใบ clover 3 อันครับ เดี๋ยวเราไปตามหาใบ clover กัน
เรามี0 อัน
โอเค เรายังไม่เคยเก็บเลยเหรอใบ clover
ใช่ครับนั่นเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวนั่น
นี่ป่ะ
เปล่า
ไม่ใช่
นั่นเปล่าใบโคลเวอร์
ไม่ใช่ครับ ผมได้ยินเสียงอะไรด้วยแหละ ทุกคนได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้
นั่นไง
นั่นไง
ข้างหน้าเห็นปะ
อะไรอะ
อ๋อ เดี๋ยวฮะ ไอเลเซอร์นี่คือ ไอ เห็บครับเห็บมันกัดสายไฟอยู่
โอ้โห
เฮ้ยเราต้องจัดการก่อนฮะ ไหวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่าไหวอะ
ลองดูไหมครับลองสู้ไหม
มันเร็วนะ
เราจะย่องไปฮะเราจัดการตัวข้างล่างก่อนนะ จัดการตัวที่มันอยู่คนเดียวก่อน ที่มันอยู่ตัวเดียวนี่ไงข้างล่างเนี่ย เอาเลย
แต่มันสู้ได้
อุ้ยทีเดียวตายครับ
เฮ้ย งั้นไปจัดการให้หมดเลย
เก็บซากครับ เจ้าเห็บไอ้เจ้าเห็บ
ขนไร
นี่ไงฮะ
ทีเดียวตาย
กระโดดฟันด้วยครับ
ไร้สนามหญ้า อ๋อไอ้นี่มันชื่อว่าไร้สนามหญ้า
ชื่ออะไรนะ
ไรสนามหญ้า
อ๋อไรสนามหญ้าครับ
ขนไรเราได้ขนไร
เราเรียกว่าเห็บได้ไหม
ก็ได้มันคล้ายเห็บ
เดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนดูนะฮะว่ามีอีกไหม
คล้ายเห็บ
เรานักสำรวจครับทุกคน
นักสำรวจไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว
เย้
เคยสู้
เกมนี้ถ้าหล่นลงมานี่ตกตายไหมเนี่ย
ก็น่าจะตาย
โอ้โห บ้านเราครับ แม่อยู่เปล่า
แม่ไม่อยู่
พ่ออยู่ไหม
ไม่อยู่
จะขอเข้าบ้านหน่อย
น้ำ
อ่ะหิวน้ำแล้วขอโทษครับขอโทษเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วฮะ
น้ำด้วย
ไอ้เจ้านี่ตัวอะไรครับเนี่ย
ใหญ่มาก
โอ้โหพ่นพิษด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว
กี่ตัว
มันชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
แค่เข้าไปใกล้ๆแล้วไม่โดนพิษของมันก็พอ
โอ้โหยากเลยฮะ
แค่อยากรู้ชื่อเท่านั้นเอง
จะลองไปดูชื่อมันไหม
ใช่
แน่ใจนะดูดิตายกันเกลื่อนเลยเนี่ย
<laughs>
เห็บตายเกลื่อนเลยครับ
งั้นก็ ไม่เอาครับบ้านตรงนี้มันไม่ปลอดภัยตรงเนี้ย
โอเคเอาเป็นว่าตอนนี้มืดแล้วนะ
แล้วเราหิวน้ำอะ
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเวลาดูตรงไหนนะเดี๋ยวเราไปหาใบ clover ก่อนใช่ไหมพี่ภูมิ
นะครับแล้วหาน้ำด้วยครับ
นี่ไงใบ clover
น้ำ
นี่ไงใบ clover
cover โอเค
โอเคเอา
อ๋อเราต้องสับ
สับใบ clover ครับเรียบร้อย
เนี่ยไป cover โอเคได้แล้ว
เก็บครับประดิษฐ์ตัวทำเครื่องหมายตามทางเพื่อทำเครื่องหมายตำแหน่งบน HUD และแผนที่ของคุณ
ได้แล้วเพราะไป cover ได้แล้ว
โอเคครับเดี๋ยวอีกทีนึง เผื่อไม่พอ
โอ้
เฮ้ยเจอภัยคุกคามครับ
คุกคามเห็บ
ใครฮะ
เปล่า
ไอเห็บอีกแล้ว
เหมือนนี้
รู้ว่าแล้วว่าสู้แล้วเฮ้ยตัวนี้แข็ง
เฮ้ย ไร้สนามหญ้า
โอ้โห
แต่เรียกว่าเห็บ ไร้สนาม
โอเคครับเดี๋ยวหลังนี้เราขอไปนอนก่อนนะโอ ตัวอะไรครับเนี่ย
ตัวมด
เห็ นมันขยับไหมฮะเฮ้ย
ไอตัวนั่นไอพิษนั่นอะ
แมงมุมครับ
แมงมุมปล่อยพิษ เหรอ
ทุกคนนะฮะแมงมุมครับโอ้โหไม่ดีละ ไม่ดีละไม่ดีละแบบนี้มันเข้ามาใกล้เราเกินไป เฮ้ยมันมุ่งมาหาเราเลยฮะ ตามมาหรือเปล่า
ไม่ตามมา
เราหิวน้ำมากเลยนะเราจะนอนไม่หลับเอานะถ้าเราไม่มีน้ำกินนู่นไง เห็นปะ
ใช่เราต้อง
มองไปฮะนี่ไงนี่เจอแล้ว
แล้วถ้าเจอแมงมุมอ่ะ
เจอเหรอ
ถ้าเจอแมงมุม
ต้นไหนเนี่ยต้นไหนเนี่ย
ต้นไหนก็ได้
ต้นนี้ปะ
ต้นนี้
เล็งก่อนฮะต้นนี้ เย้
เย
น้ำเลี้ยง้ครับผม
เอา หยดน้ำคะ
นั่นทำให้สดชื่นมาก
งั้นเราไปสร้างที่นอนกัน
โอเคครับเดี๋ยวเราจะนอนอุ๊ย ตกน้ำตกน้ำ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะนอนที่บนเลเซอร์นี้ได้ไหม
เอ้ยไม่ได้ครับ
อุ้ยสวยมากเลยฮะ ที่จริงถ้าเรานอนตรงนี้ได้เนี่ยปลอดภัยเลยนะ
ใช่ ไม่มีศัตรูมาแล้วสวยมากแหละ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรานอนกันตรงนี้นะฮะนอนใกล้ๆนี่แล้วกันฮะปากทาง
ที่ตั้งถูกกีดขวาง
อ๋อ
เฮ้ยพ่อมุด
มดทำเราเหรอ
มันจะมาสิ
กดสร้างครับ สร้างครับสร้างฮะ
สร้างครับสร้างครับ
สร้างครับ สร้างครับเรียบร้อยเพิงหมาแงนครับเดี๋ยวเราจะนอนกันคืนนี้ที่นี่เลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวงั้นวันนี้ผมขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะครับผมแชมป์กับพี่ภูมิ
ร้อย ครับ ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าเพื่อนๆอย่าลืม
กดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย